มีเรื่องผีเล่าให้ฟัง อันนี้มันเป็นเรื่องแบบประสบการณ์สมัยเก่าอะ ตอนเด็กๆ
อืม
แต่อันนี้ประสบการณ์นี้คือ ตอนนั้นอยู่ที่ บ้านพักข้าราชการ แถวรามอินทรา ใกล้กับซอยวัชรพล
อ๋ออืม
มันได้ยินเสียงลูกแก้วตก กินข้าวอยู่ข้างล่างเงี้ยนะแล้วเหมือนแบบได้ยินเสียงแบบเรานั่งกินอยู่อ่ะ มันเป็นบ้านพักข้าราชการใช่ไหมข้างล่างมันเป็นปูน
อืมอืม อืม
ข้างบนอ่ะเป็นไม้
อืม
แล้วนั่งกินข้าวอยู่แล้วได้ยินเสียงแบบกลุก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 กรูดเหมือนมันเสียงเหมือนลูกแก้วตกอ่ะ เราก็หาสาเหตุไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่บางคนเขาบอกว่ามันเป็นแบบ มันถึงว่าอะไรนะ เขาบอกว่าเป็นกุมาร
อืม
อืม
รักยมอะไรเงี้ยแต่ว่า
เล่นเล่นอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าคือ ก็ไม่เคยเอาอะไรมาหรอกที่บ้านเข้าใจไหมพีคที่สุดเลยอะคือแบบตัดสินใจเลยอะ
อืมอืม
ใช่ไม่ใช่อะคือนั้นเรานอนแล้วอะคือเป็นเด็กอะเนอะต้องนอนเหมือนไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
อืม
ขึ้นไปนอนข้างบนซึ่งเตียงที่นอนอะ มันเป็นเตียงไม้ แล้วมันยกสูงข้างล่างก็เหมือนกับ
อืมอืมเป็นพื้น
ก้มก้มมองดูได้อะใช่ใช่มันไม่ได้ปิดหมดอะนะได้ยินเสียงแก้วตก
ก้มลงไปได้
กลุ้ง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 ซึ่งเรานอนอยู่บนเตียงอยู่ชั้นสองอะ
เออเออเออ
เราก็แบบเฮ้ยเฮ้ยมันตกตรงเนี้ยมันตกแบบเอาว่าให้รู้เลยว่ามันคืออะไรก็มาดู
อืม
ก็ไม่มีอะไร จนทุกวันนี้คือ ก็ยังหา
เหตุผลมันได้
ว่าเออมันคืออะไร
แต่เคสเนี้ยหมีเคยเจอที่ขอนแก่น
ใช่ เออ อ้าวเหรอ
ไปทำงานที่ขอนแก่น
อ่า หรือว่าทำอีเวนต์เนี่ยนะ
ช่วงนั้นไม่เคยไปที่ขอนแก่น
อ่า
แล้วก็แบบนั่งรถทัวร์ไปแล้วก็ยกบูธไปโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ลงจากรถทัวร์ปั๊บก็คือไปเจอแบบ <clears throat> คนขับรถตุ๊กตุ๊กอะรถสามล้อรถกระป๋อนั่นน่ะเออ
อืม
มีที่พักไหม
อืม
พาไปหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็พาไปพักอยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่น เสร็จก็ไปพักก็คือก็ อยู่ที่ชั้นหนึ่งเนี้ยแหละ ก็เปิดประตูไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ช่วงนั้นก็คือหิว เอาสัมภาระวางเอากระเป๋าวางนู่นนั่นนี่อาบน้ำแล้วก็ออกไปกินข้าว พอไปกินข้าวเสร็จปุ๊บก็เข้ามาในห้อง ก็คือเราเปิดประตูมาใช่ไหมเปิดประตูมาปุ๊บเดินประมาณสี่ห้าก้าวก็จะเป็นเตียง เป็นเตียงเสร็จปุ๊บชิดฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นทีวี แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงเป็นโต๊ะนั่งกินแล้วก็ห้องน้ำอะไรเงี้ย
ห้องน้ำก็อยู่ข้างใน
ข้างในเลย
อ๋อทุกที
มันจะเป็นยาวๆใช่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 
โรงแรมอ่ะห้องน้ำอยู่ข้างนอกหรือว่าทุกทีเราไปโรงแรมอ่ะเปิดประตูปุ๊บเป็นห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำทางนู้นทางนี้อ๋ออันนี้
ใช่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 
แต่ว่า
เป็นห้องยาวๆเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าห้องน้ำอยู่ข้างในสุดอ่ะแสดงว่ามันอาจจะเป็น คอนโดเก่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
อันนี้มันเหมือนแบบเออมันก็แปลกๆนอนดูทีวีก็เปิดไฟเบาๆอยู่คนเดียวแล้วสิ่งที่ได้ยินคือเสียงลูกแก้วเหมือนกัน
อืม อ่า หมายถึงว่าอยู่คนเดียว อืมเออเนี่ยแปลก
วิ่งมาจากฝั่งขวาเหมือนปุก กิ้ง
ปุ๊บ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 เออ
กิ้งแล้วก็ลอดใต้เตียง
เออ ไม่แล้วพื้นอ่ะแล้วพื้นของที่เราไปนอนมันเป็นอะไร
มันเป็นไม้
อ้อเหรอเอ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 อเข้าใจเข้าใจ
แปลกตรงนี้แหละ เราได้ยินเสียงแต่เราไม่เห็นว่ามันเป็นลูกแก้ว
อืม
อืม
คือไม่เห็นหรอกได้ยินแต่เสียงอย่างเดียวแต่ภาพไม่เห็นเออ
อืมใช่ใช่ มันเป็นเรื่องแปลก
เออเราเคยมีประสบการณ์จากที่บ้านพักราชการแล้วตอนเราเด็กๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่ถามว่ากลัวไหม
อืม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 
มันก็กลัวนะ
อืม
มันก็หลอนนะถ้านอนคนเดียวถูกป่ะ
มัน ตอนนั้นเราก็เด็กๆอะเนาะ
เออใช่
ก็วัยประมาณ
มีเรื่องผีเรื่องที่ผีโรงเรียนสมัยเรียนประถมใช่ป่ะ
มี
ไอ้เรื่องนี้เออเอาว่า
คือ ช่วงนั้นเราอยู่ตรงบ้านพักข้าราชการใช่ไหม
อ่า
บอกเลยตรงเส้นรามอินทราดีกว่า
เออ
เออเส้นรามอินทราเลยดีกว่าเจาะจงเลย
เออ เออ เออ
แล้วก็สมัยเด็กๆก็นั่งรถเมล์ไปลง3-4 โลลงแล้วก็เรา
ลงแถวกิโลแปดอะเอาพูดง่ายๆลงรามอินทรากิโลแปด
เออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วเราก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปนั่งรถสองแถวเข้าไปที่โรงเรียน
อืม อืม อืม
ช่วงนั้นคือเป็นคนที่ไปเช้าอยู่แล้ว
เช้าตลอด6 โมงตื่นแล้ว6 โมงครึ่งออกจากบ้านแล้วไปถึงก็เช้าโรงเรียนแทบแบบ
ใช่
เหมือนกับ ไปเปิดโรงเรียนอะ
ใช่ใช่
ในห้อง ฉันวันนี้ฉันมาที่หนึ่ง
ใครมาเช้าก่อน
คนแรก อืมอะไรประมาณนั้นนะอืม
คุยได้ขิงขิงกันถ้าเป็นวัยเนี้ยคือขิงกันว่าเฮ้ยมาก่อนนะมาก่อนหน้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม แล้วโรงเรียนที่เจกเรียนคือประถมใช่ไหมก็คือตอนนั้นอยู่ป .5 แล้วก็แบบว่าเป็นโรงเรียน รัฐบาลเป็นตึก แล้วก็มีบันไดขึ้น ข้างขวาข้างซ้ายถ้าเราหันหน้าเข้าตึกนะ เจกก็ลงทางด้านขวา แล้วเจกก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง จะไปห้องตัวเองก็กลับกลายเป็นว่าห้องตัวเองอะเปิดอยู่
อืม
ห้องตัวเองเปิดประตูข้างหนึ่งอะเปิดอยู่เพราะห้องหนึ่งอะมันจะมีอยู่สองประตู
หมายถึงว่าประตู
มันก็จะมีกระเป๋าเพื่อนเราอะใบหนึ่ง
อ่า อ่า
ตั้งอยู่หน้าห้อง
อ่า
เจกก็เลยอ้อ
มีคนมาก่อน
เพื่อนมาแล้ว
อ่าโอเค
อ่า
อ่า
เราอันดับสองโอเค
เจกก็เลยเดิน ไปเจกก็เลยเปิดประตู พอเปิดประตูห้องไปข้างที่มันยังไม่ได้เปิดอะ เจกเปิดไปปั๊บ เจกก็มอง แต่ในห้องตอนนั้นน่ะคือมันจะเป็นแบบห้องมืดมาก แสงไฟน้อยมาก
อ่า
หน้าต่างไม่ได้เปิดแล้วก็โต๊ะเรียนสมัยก่อนจะเป็นไม้
อ่า
แล้วก็มีเก้าอี้แต่ทีเนี้ยวันนั้นน่ะเขาจัดเป็นกลุ่ม
อ่า
ก่อนหน้านั้นจะเป็นแบบกลุ่ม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 
อืม อ่า อืม
เจกก็เดินเข้าไปปั๊บ กำลังจะไปเปิดหน้าต่างก็คือเข้าไปแล้วอ่ะไอ้เจ้าของกระเป๋าก็ โผล่หน้าไปก็เอ๊ะทำไมมันไม่อยู่วะ เออเจกก็เลยแบบเปิดหน้าต่างในขณะที่เราเดิน ไปข้างหน้ากระดานดำอ่ะเจกเห็นเงาที่มันมืดกว่าแสงที่มืด โดยปกติอ่ะ
หมายถึงว่า ห้องที่มืด เหมือนเรามองห้องมืดๆไปอ่ะ
ใช่ เออ
แต่มันเห็นสิ่งที่มืดกว่าซึ่งเป็น
ใช่
แบบที่มันเห็นชัดอะนะ
ไปใช่ใช่
เงาคนเนี้ยเหรอ
เป็นเงาคนเลย
เออที่มืดกว่าอ่า
แล้วเขาก็นั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยแล้วก้มหน้า
เออเหมือนนั่งกอดเข่า
ซึ่งเจกก็นึกว่าเป็นเพื่อน
เออ อ่าอ่า
อ่า เจกกำลังจะเปิดหน้าต่างแล้วมาคิดอีกทีหนึ่งเฮ้ยเพื่อนเราไม่ใช่รูปร่างผอมขนาดนี้ กั้นใจว่าเออ เดินไปอีกประตูหนึ่งที่เพื่อนเปิดไว้ พอเราโผล่เข้าไปปั๊บไอ้เจ้าของกระเป๋าอะอยู่บันไดอีกฟากหนึ่งกวักมือเรียกเราเงี้ยตามมันไปดีกว่า
อ่า
พอมันตามไปเสร็จปั๊บลงไปข้างล่างมันก็เลยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เจกจะมา มันมาถึงมันมาเปิดประตู แล้วมันก็เจอเงาเนี่ย
อืม
แล้วมันก็รู้ว่าเป็นใคร
ซึ่งจริงแล้วเขามาคนแรก
แล้ว ใช่แล้วมันก็ตกใจมันก็เลยวิ่งลงไปอีกทางหนึ่งเจกขึ้นมาอีกทางหนึ่ง
อ่า อ๋อ
เจอกระเป๋ามันพอดีเออ
อื ม
สุดท้ายก็คือมาคุยนั่งคุยกันว่าอ๋อ
สรุป
สรุปก็คือเพื่อนคนเนี้ย
ว่า อืม
ชื่อไอ้สมพงษ์
อ่า
ซึ่ง ก่อนเปิดเทอมเมื่อตอนอยู่ป.4
อืม
คือ
อืม
บ้านเขาอยู่แถวนั้น
ปิดเทอมช่วงปิดเทอม
ปิดเทอมใช่
อ่า
แล้วหลังโรงเรียนอ่ะมันมีบ่อน้ำ
อ๋อ
เขาก็ไปกินข้าวนู่นนั่นนี่เสร็จแล้วเพื่อนเขาชวนไปเล่นน้ำสรุปก็
อืม
อืม
คือเขาอ่ะก็ จมน้ำตาย
จมน้ำเสียชีวิต
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็เหมือนแบบผูกพันแล้วเหมือนแบบว่าเปิดเทอมก็มาด้วยเออเรื่องนี้เราก็ไม่รู้นะว่า
อืม เออ มันก็เคยเล่นกันอยู่อ่ะแบบแต่เราก็มานั่งนึกย้อนว่าไอ้เงาที่เราเห็นน่ะเออใช่ว่ะ ขึ้นมาตอนป.4 นะ
อ่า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 
แต่ที่ณปัจจุบันเราเนี่ยคือป.5
อ๋อ
ข้ามมาปีหนึ่งเลย
เออ
อืมเป็นเรื่องที่แปลกว่าเอ้ยเพื่อนยังอยู่เหรอใช่
อ๋อ อ๋อคือเขา เออโอเค
พักก่อน
เออโอเค
ก่อนอื่นคือ
พักก่อน
คนคนเนี้ยเขาก็ นอนบนเตียงแล้วนั่งดูทีวีอยู่ ขวาเป็นประตูทางเข้าเป็นห้องน้ำซ้ายเป็นหน้าต่าง
อืมอืม
เขาอะเห็นผู้หญิงอะใส่ชุดสีขาว